สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับสองค่ะ เรื่องพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางที่กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆนะคะ คาดว่าพายุนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกค่ะ แต่ว่าพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของบ้านเรานะคะ ที่ขณะนี้บ้านเราเองก็ยังคงมีมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานค่ะ ขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางนะคะพาดผ่านภาคใต้ตอนบน อ่าวไทย ภาคตะวันออก ซึ่งถ้าดูจากแผนที่ก็จะเห็นว่าเข้าสู่พายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางด้วยนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่าง และอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็ยังทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง โดยภาคใต้ค่ะ ที่จะมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ซึ่งก็ต้องขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ยังต้องขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ก่อนนะคะนับถอยหลังเหลืออีก สิบห้า วันเท่านั้นค่ะ จะสิ้นสุดฤดูฝนแล้ว วันนี้ไปดูน้ำใช้การสี่เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาค่ะ อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้า ของความจุค่ะ ยังต้องการน้ำเก็บกักเพิ่มอีก สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งในสี่เขื่อนหลักนี้นะคะ ที่ยังต้องเฝ้าระวังมากกว่าเขื่อนอื่นๆ ก็คือเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ โดยวันนี้ปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ สามพันสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง ของความจุค่ะ น้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่ว่าอย่างที่เห็นค่ะช่วงนี้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเพิ่มขึ้น แต่ก็มีน้ำระบายออกมากกว่าปีที่แล้วเช่นกันค่ะ ยังต้องลุ้นกันนะคะว่าช่วงเวลาที่เหลือของฤดูฝนปีนี้ ขอให้ฝนตกลงอ่าง เพื่อให้มีน้ำเพียงพอสำหรับฤดูแล้งปีหน้าค่ะ เพราะสภาพอากาศมีผลต่อชีวิต ตรวจสอบวันละนิดกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศ สวัสดีค่ะ